นักกีฬาทีมของวอลเลย์บอลนะครับแน่นอนเราเล่นกันเป็นทีมอยู่แล้วแต่สำคัญนะครับคือหัวจ่ายไม่ได้สำคัญที่สุดนะครับแต่ว่าจะมีบทบาทค่อนข้างสูงนะครับ มือเซ็ทตั้งแต่รุ่นปริม อินทวงศ์นะครับก็ถือว่ามีความแตกต่างจากคนอื่นชัดเจนนะครับคุณปริม แล้วก็นุสรา ต้อมคำนะครับก็ถือว่ายังเป็นตำนานที่ยังใช้งานอยู่ในลีกสโมสรอยู่ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะฮะในระดับขั้นเทพหรือตำนาน ที่พาทีมเจ็ดเซียนนะครับมาอย่างยาวนานเลยนะครับแล้วก็อีกคนโสรยาพรหมล่านะครับ ตอนนี้ก็เล่นให้กับทีมโคราชนะครับก็อยากจะบอกเลยนะครับทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างกันถ้าจะมาวัดกันเม็ดต่อเม็ดไม่ใช่นะครับแต่ว่าทุกคนมีเบสิกมีพื้นฐานที่ต่างกันแล้วก็มีความสม่ำเสมอต่อเนื่องที่ต่างกันเพราะฉะนั้น และอีกคนหนึ่งนะฮะน้องเอ้นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ ทดแทนรุ่นพี่ได้ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับน้องเอ้นะฮะ ก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าทุกคนก็มีความสามารถที่โดดเด่นที่ต่างกันนะฮะ แล้วก็อีกคนนะฮะพรพรรณเกิดปราดก็ถือว่าเป็น คนที่มี ฝีมือระดับเทพอีกคนหนึ่งนะครับพรพรรณเกิดปราดปัจจุบันก็ยังเล่นให้กับทางลีกสโมสรของทางอเมริกา และอีกคนล่าสุดนะครับนุกนิกนะครับบอกได้เลยนะครับว่านุกนิกเนี่ย ในนัดที่เราต้องเจอกับเวียดนามล่าสุดนะครับ ใจหายใจคว่ำนะครับ ในรายการของซีเกมนะครับแล้วนุกนิกก็มือแตกด้วยนะครับอยากจะบอกเลยนะครับทุกคนมีความสามารถที่แตกต่างสำหรับแอดนะครับแอดชอบใครรู้ไหม ชอบมากที่สุดนะครับแล้วก็ยังเป็นตำนานในดวงใจถ้านึกถึงมือเซ็ทต้องนึกถึงคุณปริมนะครับเพราะว่าคุณปริมเนี่ยก่อนหน้านั้นนะฮะก่อนจะมาเล่นมือเซ็ทเนี่ย เล่นในตำแหน่งหัวเสา แล้วก็เป็นคนที่ไม่สูงมากนักนะครับแต่ว่ามีเบสิก มีเหตุผล มีอะไรที่แตกต่างจากมือเซ็ทรุ่นน้องทุกคนนะครับเพราะว่าคุณปริมอินทวงศ์เนี่ยฮะใช้ลูกฉวยโอกาส มือเซ็ทที่สามารถขึ้นตบได้แบบหายแบบ เด็ดขาดนะครับบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้อยากเห็นมือเซ็ทของทีมชาติไทยที่สามารถขึ้นตีได้นะฮะในจังหวะที่ขึ้นหลอกนะครับแล้วบอกได้เลยนะครับว่า ถ้าเรามีแบบนั้นนะฮะในมีแบบ มือเซ็ทแบบคุณปริมนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า มันจะเป็นอะไรที่สามารถในจังหวะที่คาบเกี่ยวนะฮะในคะแนนลูกเด็ดขาด เช่นเราเป็นรองอยู่หรือเราจะเก็บชัยชนะแมตช์สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย มันเด็ดขาดนะครับแล้วทำให้คู่ต่อสู้งงนะฮะ บอกได้เลยนะครับตอนนี้สำหรับแอดนะครับยังชอบคุณปริมอินทวงศ์นะครับแล้วทุกคนคิดว่าไงล่ะครับชอบใครคอมเมนต์คุยกันนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับส่งกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ